สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับกล้องตัวเดิมนะครับ Sony ZV-E สิบ หลังจากคราวที่แล้วนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปที่พี่เปรียบเทียบตัว ZV-E สิบ กับ ZV-E หนึ่ง หลายคนนะครับน่าจะได้คำตอบแล้วว่าในปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ถึงแม้ว่าจะผ่านมาหลายเดือนแล้ว แต่พี่ก็อยากจะบอกว่ากล้องตัวนี้ครับ Sony ZV-E สิบ เนี่ยยังคงน่าใช้ในปีนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังคิดหรือตัดสินใจว่าอยากจะซื้อกล้องตัวไหนดีอะไรเงี้ยลองมาดูว่าทำไมพี่ถึงคิดว่ากล้องตัวนี้ครับ Sony ZV-E สิบ ที่เปิดตัวมาได้ประมาณสัก สี่ ปีได้นะเขาเปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำไมในปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงยังน่าสนใจและยังน่าใช้อยู่ อย่างแรกเลยก็คืออันเนี้ยถ้าใครติดตามช่องพี่มานานนะจะรู้ว่าพี่ชอบพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่า และก็เรื่องของการเลือกซื้ออุปกรณ์ที่แบบเอาง่ายๆคือคุ้มกับจำนวนเงินที่เราจ่ายไป แต่ยังได้งานที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ อย่างแรกที่พี่รู้สึกว่ากล้องตัวนี้ยังน่าใช้ก็คือในเรื่องของราคานะครับ ราคาเปิดตัวนะครับปีแรกนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาเปิดตัวในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เมื่อปีที่แล้วนะพี่ก็ได้พูดถึงกล้องตัวนี้ไป ZV-E สิบ เนี่ยก่อนที่ตัว ZV-E สิบ Mark ทู จะเปิดตัวนะครับตัว ZV-E สิบ เนี่ยราคาเมื่อปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ก็ลดลงมาอีกพันหนึ่งอ่ะอาจจะลดไม่เยอะแต่ก็ถือว่าถูกกว่ากล้องหลาย ๆ ตัวที่อยู่ในตลาดนะครับแล้วก็ในปีนี้นะครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยราคาที่เช็คล่าสุดนะครับกล้องมือหนึ่งนะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกับเลนส์ kit ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่ไม่มีเลนส์ kit แล้ว ซึ่ง สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยจะมาพร้อมกับเลนส์ kit สิบหก ห้าสิบ f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก นะครับ ซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าเลนส์ kit ที่ให้มากับกล้องเนี้ยแบบถ่ายแล้วแบบไม่สวยพอไม่โดนใจอะไรเงี้ยเราสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ครับ อันนี้คือข้อดีข้อหนึ่งคือกล้องตัวนี้ครับนี่เนี่ยอย่างเลนส์ตัวนี้นะครับเลนส์สามสิบห้า f หนึ่งจุดแปด ของ Sony นะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ตัวที่ สอง ที่พี่รู้สึกว่าถ้าพี่ซื้อตัว ZV-E สิบ แล้วเลนส์ตัวนี้พี่จะต้องมีนะครับคือ สามสิบห้า f หนึ่งจุดแปดนี่แหละแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ใช้อยู่เนี่ย สิบเอ็ด มิล f หนึ่งจุดแปด เป็นของ Sony เหมือนกัน ซึ่งจริงๆ มีแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ แต่ถ้าใครต้องการมากกว่านั้นนะครับอย่างที่บอกไปมันคือข้อดีของ Sony ZV-E สิบ นะครับก็คือเขาสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ แล้วก็เลนส์ Mount E ทุกรุ่นของ Sony หรือแม้กระทั่งเลนส์อิสระจากค่ายอื่นๆนะครับจากค่ายต่างๆ ซึ่งพี่เคยพูดไปแล้วว่าพี่มีเลนส์ Sony เนี่ยตั้ง แปด ตัว และจริงๆ ตัวที่ สิบกำลังมาครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีตัวที่ สิบ ว่าตัวที่ สิบ เนี่ยจะเป็นตัวไหนนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ถัดมาก็คือในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับ ถึงแม้ว่าตัว ZV-E สิบ เนี่ยจะยังไม่มีระบบโฟกัสแบบ เอ ไอ ที่แบบที่รุ่นใหม่ๆของ Sony มีนะครับ อย่างตัว เอ เจ็ด Mark โฟร์ อะไรเงี้ย แต่พี่รู้สึกว่าจำนวนจุดโฟกัสที่มีนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า จุด ซึ่งหลายตัวของ Sony เนี่ยก็จะมี สี่ร้อยยี่สิบห้า จุดเนี่ยมานานมากแล้ว รวมถึงระบบ eye tracking นะครับที่มีอยู่ในตัวเนี้ยเออที่มีอยู่ใน ZV-E สิบ เนี่ยพี่ว่าเกินพอนะทั้งจำนวนจุดโฟกัส ทั้งความเร็วในการโฟกัสนะครับแล้วก็รวมถึงฟังก์ชันพิเศษที่เขาใส่มาให้นะครับเกี่ยวกับระบบโฟกัสอ่ะอย่าง defocus อะไรเงี้ยใช้ปุ่มเดียว ถ้าอยากให้ข้างหลังเบลอเนี้ยก็แค่กดปุ่ม หรือแม้กระทั่งตัว Product Showcase นะครับซึ่งน่าจะเป็นตัวแรก ๆ ในบรรดากล้องไฮบริดที่ถ่ายทั้งภาพนิ่ง และถ่ายทั้งวิดีโอที่ใส่ฟังก์ชันนี้มานะครับคือถ้าใครเป็นสาย review อะไรเงี้ยพี่ว่าตัวฟังก์ชัน Product Showcase เนี่ยก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่พี่ว่าตอบโจทย์มากๆนะครับซึ่งณปัจจุบันก็เกือบทุกแบรนด์แล้วก็จะมีฟังก์ชันนี้ เขาก็จะใส่ฟังก์ชันนี้เข้ามาเหมือนกันนะครับซึ่งนั่นแหละก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ที่ควรจะมีซึ่ง ZV-E สิบ เนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นตัวแรก ๆ ที่เขาใส่ฟังก์ชัน Product Showcase เนี่ยเข้ามานะครับซึ่งก็จะโยงมาถึงข้อถัดมาคือในเรื่องของปุ่มปรับต่างๆนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ เราอยากได้ defocus ใช่ป่ะ เราก็แค่กดปุ่มปึ๊กเข้าไป เราอยากได้ product showcase เราก็แค่กดปุ่ม หรือแม้กระทั่งปุ่มกดถ่ายวิดีโอนะครับเนี่ยที่เขามีมาให้เนี่ยครับปุ่มปรับต่างๆเนี่ยพี่ว่ามันเป็นปุ่มฟังก์ชันที่ไม่ได้เยอะเกินไป แล้วก็เป็นปุ่มปรับที่แบบใช้งานประจำจริงๆอ่ะพี่ว่าคนที่จะมีกล้องตัวแรกนะครับแล้วก็เอามาศึกษาเอามาเรียนรู้เพื่อการใช้งานเนี่ยพี่ว่าใช้งานได้ไม่ยากสำหรับตัว ZV-E สิบ นะครับ เนี่ยครับ ของ ZV-E สิบ เนี่ยเขาเป็นจอ fully articulate มาให้แล้วก็แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือเวลาเปิดแล้วก็เวลาปิดนะครับแค่เราพับหน้าจอกลับมาเนี่ยกล้องก็ปิดให้อัตโนมัตินะครับถ้าเรา flip หน้าจอแบบคว่ำหน้ามันอย่างเงี้ยแล้วก็นอกจากนั้นนะตัวจอยังเป็นจอแบบทัชสกรีนด้วยนะครับเวลาเราจะ tracking เวลาเราถ่ายเงี้ยเราสามารถสัมผัสหน้าจอได้เลยนะครับ ยุคนี้เป็นยุคสำหรับคนทำสตรีมมิ่งสำหรับคนไลฟ์สดใช่ปะตัว ZV-E สิบ เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันสำหรับสตรีมมิ่งได้ก็คือมีช่องต่อ ยู เอส บี ที่สามารถทำสตรีมมิ่งทำไลฟ์สดได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่พี่ว่าก็ยังทันสมัยอยู่ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ชอบกล้องที่มีขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบานะครับตัว ZV-E สิบ เนี่ยเนี่ย อันนี้โทรศัพท์ครับเล็กกว่าโทรศัพท์อีกนะเป็นกล้องที่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับคือพอดีมือไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะพอดีแหละเป็นขนาดที่กำลังดีในยุคนี้นะครับแล้วก็น้ำหนักก็ไม่มากนะน้ำหนักแค่สามร้อยสี่สิบสามกรัมนะครับ ตัวกล้องนะครับสามารถถ่ายภาพนิ่งได้ แล้วก็พี่ก็ไปถ่ายภาพนิ่งมาเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าใครดูคลิปของปีที่แล้วที่พูดว่า ZV-E สิบ ยังน่าใช้ในปี สองพันยี่สิบสี่ พี่เอาตัว ZV-E สิบ เนี่ยไปถ่ายภาพพร้อมกับเลนส์ตัวเนี้ย สามสิบห้า f หนึ่งจุดแปด ซึ่งภาพนิ่งของ ZV-E สิบ นะจะมี resolution อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล จริงๆ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบมาตรฐานของยุคนี้นะ มีกล้องแค่ไม่กี่ตัวที่มี resolution หรือความละเอียดที่สูงๆแบบ สามสิบสาม ล้าน ห้าสิบ ล้านอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้ว ยี่สิบสี่ ล้านนี่ก็ก็เพียงพอนะ แล้วก็ยิ่งถ้าใครใช้แค่สำหรับงานโซเชียลนะ ยี่สิบสี่ ล้านเนี่ยเกินพอ วิดีโอเนี่ยก็สามารถถ่ายได้สูงสุดถึง สี่ เค สามสิบ พี นะครับ แล้วก็ Full HD เนี่ยสามารถถ่ายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ก็สามารถทำเป็น slow motion ได้ อ๋อ แล้วก็นอกจากนั้นตัวกล้องนะครับ เขายังมีปุ่มให้เลือกให้เป็นระบบ S and Q นะสำหรับการถ่าย slow motion กับ quick motion อะไรเงี้ย ซึ่งนั่นแหละครับ อย่างที่บอกกับราคาที่ลดลงมาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็จากฟังก์ชันจากฟีเจอร์ที่มีในตัว ZV-E สิบ เนี่ยพี่ว่าเกินคุ้มอ๋อลืมบอกถ้าใครชอบ grading สีนะ ตัว ZV-E สิบ นี่ก็มีให้นะ มี S-Log สอง มี S-Log สาม มี เอช แอล จี มีให้หมดอะเอาง่ายๆ กล้องตัวนี้มีอายุ สี่ ปีแล้ว จริงๆก็สรุปได้ง่ายนะ ทุกวันเนี่ยพี่ก็ยัง ใช้ตัว ZV-E สิบ อยู่สลับกับตัวนี้นะครับ เอ หก เนี่ย ก็ตัวหนึ่งก็ใช้เป็นกล้องหลัก และอีกตัวหนึ่งก็ใช้เป็นกล้องสำรองนะครับ เออจริงๆแล้วถ้าใครใช้แบบพี่นะ อย่างมี เอ หก เป็นกล้องหลัก หรือ เอ หกเจ็ด หรือไม่ก็กล้อง full frame อย่าง เอ เจ็ด อะไรเงี้ย พี่ว่าการมีตัว ZV-E สิบ มาเป็นกล้องสำรองอีกตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะ เพราะว่าได้ราคาที่ไม่ได้สูงไม่ได้แพงอ่ะใครยังใช้ตัว ZV-E สิบ มาตั้งแต่วันแรกปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยังใช้อยู่ถึงทุกวันนี้ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าว่ารู้สึกเหมือนกับพี่ไหมว่าตัวเนี้ย ZV-E สิบ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ยังคงน่าใช้ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่มีให้ก็ยังคงเพียงพอ คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะ แล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามเกี่ยวกับกล้องตัวนี้นะครับ ZV-E สิบ หรือตัวอื่นก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ